สวัสดีค่ะแม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ อ่าเรามาต่อกันด้วยคลิปที่ อ่า คลิปที่เจ็ดประมาณนี้นะคะคลิปที่เจ็ดที่แม่ออนถัก อ่าลายสับปะรด เป็นเสื้อคลุม ลายสับปะรดคอเต่านี่แหละค่ะ อ่าพอมาถึงต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะต่อจากคลิปที่แล้วเลย อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อ่าในแถวที่สิบสามนี้ ตรง ตรงลายกั้นนี้ค่ะตรงลายกั้นอ่าแม่อ่อนก็ต้องตรงนี้ต้องถึงทางแยกแล้วนะคะ ทางแยก เราจะทำเป็นสามแฉกนะคะ อ่าสามแฉกนะคะ จากโซ่ขึ้น อ่าโซ่โซ่หก โซ่หกแล้วก็มา ทำหลัก พันคอหนึ่งคอแล้วก็ อ่าล้วงลงไปกิ้มขึ้นมานี่แหละค่ะ อ่าทำเป็นสอง สามหลักนะคะ แม่ออนจะทำให้ดู อ่า พอมาถึงเหล็กกั้นนะคะโซ่ขึ้นหกพันหัวเข็มล้วงลงไป ดึงขึ้น อ่าควักสองควักสองแล้วก็พันหัวเข็ม ล้วงลงไปดึงขึ้นควักสองควักสองนะคะทีนี้ เราได้หนึ่งเราได้หนึ่ง เราได้สองขาแล้วนะคะก็โซ่สอง โซ่สองเป็นโซ่กั้นนะคะพันหัวเข็ม ก็ล้วงลงไป ควักสอง ควักสองนะคะ พันหัวเข็ม ล้วงลงไป ดึงขึ้น ควักสอง ควักสองนะคะแล้วทีนี้ปกติเราจะทำแค่ซ้ายขวาอย่างนี้นะคะทีนี้เราจะทำเป็นสามแฉกนะคะ ปกติมันก็จะมีสองแฉกที่เราเรียกว่า แถวกั้นสองแฉกนะคะ ทีนี้ มันจะเป็นสามแล้วนะคะทีนี้เพราะเราจะแยกแล้วนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะโซ่สอง พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นมา แล้วก็ควักสอง ควักสองนะคะพันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นมา ควักสองควักสองนะคะเนี่ยก็จะเป็นสามแฉกนะคะเป็นสามแฉก อ่าหนึ่ง หนึ่งแฉกสองแฉกสามแฉกแต่ละแฉกต้องมีอ่าต้องมีโซ่กั้นนะคะโซ่กั้นที่สอง แล้วก็ สองหลักนะคะสองหลักแล้วก็โซ่กั้นที่สองสองโซ่แล้วก็ ทิ่มลงที่สองหลักนะคะก็จะเป็นสามแฉกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอ่า แล้วก็ทีนี้ก็มา ทำเหมือนเดิมนะคะโซ่สาม อ่าโซ่หกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทีนี้เราก็มาเริ่ม อ่าทิ่มลงห่วงโดยที่คออ่าไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะทำ X เพราะเราจะเป็นทางถักรูปสับปะรดแล้วนะคะ ก็ในในวงรูปสับปะรดที่เราทำโซ่นี้เราต้อง โซ่ห้านะคะขึ้นโซ่ที่ห้า ขึ้นแค่ห้าโซ่นะคะอย่าเกินอย่าขาดนะคะ เขาจะไม่สวยนางจะไม่สวยเลยนะคะ X ลงไปเลยนะคะแล้วก็ขยับเหมือนเดิมนะคะเหมือนคลิปที่แล้วที่แม่ออนทำให้ดูนะคะ อ่าโซ่ห้าแล้วก็ทิ่มลงนะคะ ปิดให้แน่นเลยนะคะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า ควักนะคะ คลิปนี้ อ่า ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ออนด้วยนะคะกดติดตามแม่ออนด้วยนะคะ คลิปนี้เราจะทำให้เสร็จให้เป็นคอเต่า ให้ได้ใส่กันทุกคนเลยนะคะ อพอมาถึงทางแฉกแยกแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำเป็นสามแฉกเหมือนเดิม ทำเป็นสามแฉกนะคะเหมือนเดิม ตรงนี้ได้สองแฉกแล้วนะคะโซ่สอง พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นนะคะ แล้วก็ควักสองควักสอง พันหัวเข็ม ล้วงลงไปดึงขึ้นควักสองควักสองนะคะ ทีนี้ก็ ทำจนครบรอบนี้ทำแบบนี้จนครบเลยนะคะ พอมาถึง ตรงนี้ก็ต้องใส่โซ่หกเหมือนเดิมโซ่ก็หกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ทิ่มลงไปตรงห่วงไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ X นะคะก็รวบเลยรวบแล้วก็ขยับให้แน่นนะคะแล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้าในในตรงรูปสับปะรดเนี่ยต้องโซ่ห้านะคะ อ่าล้วงลงไปเลยดึงขึ้นนะคะ ทำให้ ทำให้เขา โซ่ห้าในตัวสับปะรดนี่ให้เขาโซ่ห้านะคะ อ่าอย่าทำเกินและอย่าทำขาดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า รู้สึกว่าแม่ออนจะนั่งไม่ถนัด อ่านะคะ ทำแบบนี้เลย แถวนี้จะทำแบบนี้ จะมาเปลี่ยนแปลงที่แค่สามแฉกนี่นะคะทีนี้พอมาถึงแถวกั้นเออปิดนะคะตรงนี้ปิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังยังใช้โซ่หกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาถึงตรงที่ปิดแถวนะคะแม่ออนก็จะทำเหมือนเดิมก็จิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ ดึงรวบเลยนะคะ ดึงยาวมาเลย อ่า เพื่อเขาจะได้ไม่ มันไม่ได้เป็นคู เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งดึงขึ้นมาเลยอ่าตรงนี้นะคะแล้วก็ จิ้มไปอีกทีหนึ่งดึงขึ้นมา ปิดอีกนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้ล้วงเลยนะคะ ดึงขึ้นมาปิดเลยนะคะดึงยาวเลยนะคะนี่คือการปิดเลื่อนห่วงแล้วทีนี้ก็โซ่ขึ้นสาม โซ่สามนับเป็นหนึ่งหลักนะคะ ทีนี้พอมาถึงตอนนี้แถวที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแถวที่สิบสี่นะคะแถวที่สิบสี่แม่ออนก็จะขึ้น อ่า ทำเป็น สองแฉกอ่าเนี่ย สองแฉกนะคะโซ่โซ่สามนี่เป็นหนึ่งหลักแล้วก็ทำหลักอีกหนึ่งหลักแล้วก็โซ่สองนะคะโซ่สองกั้นพันหัวเข็มทิ่มลงไปแล้วก็ควักสองควักสอง พันหัวเข็มทิ่มลงไปควักสองควักสองนะคะตรงนี้ไม่ต้องทำโซ่นะคะทีนี้เราก็พันหัวเข็มข้ามมาตรงช่องนี้เลยนะคะช่องที่เราทำไว้สามแฉกนี่ค่ะอ่า ก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนทำเหมือนแฉกนี้อ่า สองหลัก สองหลักแล้วก็โซ่สองนะคะอ่าสองหลักโซ่สองแล้วก็พันหัวเข็มทิ่มลงไป อ่าตรงนี้เป็นทางแยกนะคะทางแยก ปึ๊บนี่งานเราก็จะมาแบบนี้นะคะ นี่เป็นแถวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ อ่าแถวที่สิบสี่ก็จะได้ งานแบบนี้นะคะ ทำไปจนรอบเลยนะคะ แล้วห่วงก็จะได้ห่วงตรงสับปะรดนี่ก็จะได้เป็นอ่าหนึ่งห่วงสองหนึ่งห่วงสองห่วงก็จะเป็นสามห่วงนะคะเป็นสามห่วง อ่า แล้วก็หลักนี้ก็จะเป็น เป็นดอกผักกาด หรือว่าแฉกนี่แหละค่ะก็ขึ้นเป็นสองสองแฉกไปแล้วอ่าฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ อ่าหนึ่งดอก ฝั่งทางนี้หนึ่งดอกไม่ต้องตรงกลางนี่ไม่ต้องใส่โซ่นะคะตรงกลางไม่ต้องเพิ่มโซ่ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะก็มาตรงนี้เลย โซ่หกเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะคะแล้วเราก็ทิ่มลงไปควักขึ้น อ่าตรงลูกสับปะรดนี่ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่ห้าเหมือนเดิม อ่าทำโซ่ห้าเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมออนทำให้ดู อ่า ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ย แถวนี้ก็จะได้แค่แค่สามรูนะคะเนี่ยสามห่วง แถวนี้ได้สามห่วงนะคะแล้วรอบต่อไปเราก็มาขึ้นฝั่งนี้เหมือนเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะเหมือนฝั่งนี้เลยเหมือนที่แม่ออนอ่าอธิบายมานะคะ ก็คลิปนี้ ทำต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆจนถึงอีกรอบหนึ่งนะคะทำเหมือนแม่ออนบอกนี่นะคะ ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แก่แม่ออนด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ